โอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแต่อัน
ขออนุญาตปิดฟูดอันนี้แป๊บนึง
เอา เอาเอาเอาทำเลย เดี๋ยวขอกินเบสิกไอ้ยกินน้ำบ้าง ไม่ทำไมของกูทุเรศอย่างเงี้ย
ไม่ใครเลือกให้อันนี้
อาหารหมา
โอ้ยเยอะ
ใครเลือกอะไรให้นะ
นี่อันนี้อันนี้มีคุณเลือกเอง
อันนี้นี่ถ้าไม่
เจอกี้
มีใครก็เลือก อันอันนี้อ่ะอันนี้ของใคร
นี่ใครเลือกอ่ะ
ไอ้
เป็นซานตาคลอสนะ
ซานตาคลอสครับอันนี้ของผมเองครับหลับง่ายสบายบรูกรุ๊ปกรุ๊ป
เนี่ยเหรอ
อันนี้คืออะไรไม้วิเศษเหรอ
เลือกอะไรให้ไทย
ไม้วิเศษเหรอ
อันนี้ให้ใครใคร
แกะเลยได้ปะเนี่ย
ใส่หมวกก่อนดิ
มีเข็มทิศด้วยอ่ะ
แกะเลยได้ปะ
ใส่หมวกก่อน
เจนนี่ปวดแขนแล้ว
ไลฟ์อยู่
มีคนถามว่าสระผมยังเฮีย
ยังครับ
อันนี้น้ำแข็งเรามีปะ
ไม่มีแล้ว
ลินจ๋าซื้อน้ำแข็งเลยจ้ะลินสวยๆซื้อน้ำแข็งเลยครับ
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้
แต่ว่าเซเลอร์มูนนี่อาจจะขโมย
เอ้ยออนไลน์โอ้โห
อ๋อ ซื้อมาให้เป็นข้ออ้างว่างั้น
ลินวางก็ได้ไม่มีใครขโมยวางก่อนไม่มีใครขโมย
อันนี้ของผมเอง
ไว้ทำอะไรตีแบดไว้ตีแบด
ทีมตก
อันนี้ของน้อง
อะไรของกู
มึงเหรอ
yeah
มีคนบอกอยากกินเครปด้วยนะ
อ๋อมาทำ
อ๋อเรียนเชิญนะครับ
ไทยไทยไทย อันนี้ของผลิตเองครับ มาวางก่อน
Merry Christmas นะคะแฟนแฟน
Merry Christmas
เดี๋ยวให้หลานไปคนเดียวนะ
ให้เราดูอยู่ห่างๆเลย
ห่างไป ห่างไป
ลุงบอก Can I have some ice please?
ไม่แต่หลานชอบไป Chinese Sky ไง
ห่างไป
ซานต้าหล่อมาก
ครับ อันนี้ก็ให้มือละเลย ทีมเหวี่ยง เหมือนทีม
กวางเรนเดียร์หล่อมาก
ไม่ไม่ทีมหวังใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อันนี้ดี
อันนี้ทีมเหวี่ยง
อันนี้ดี
ครับ
อันนี้ดีชอบ
เสียงชัดเปล่าอ่ะ
งั้นให้เนมเป็นหัวหน้าละ
อันนี้เป็นหัวหน้าชอบเหลี่ยม
<laughs> ทีมเวียง
นักตบ
นักโชว์ชาวไทย
เสียงชัดไหม ถามหน่อย
เออ
อุ้ย
ยิ้มไป
มีปลาวานด้วยเมื่อกี้
ผลิตฉันเมื่อยแขนแล้ว <laughs> แกช่วยถือกล้องเองได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ตรง
ไม่ต้องกินข้าวใช่ไหมครับ
ชัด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 ครับชัด
เอามนต์ดวงดาวแห่งจันทรามา
เสียงชัดเสียงชัด
เอ้ยไปด้วย
เขียวแดงแดง
มนต์ดวงดาวแห่งจันทรา
วางไว้เฉยๆ
นี่คือช้อปปิ้งหมดไปเยอะขนาดไหนวะ
อ๋อแต่พี่พี่แหม่มกับพี่ต้อมไม่ได้นั่งข้างนอกใช่ไหม
ตั้งแต่ครัวพี่นั่งอยู่ข้างนอก
มองไม่เห็นเลยมันเห็นแค่เห็นแค่ไฟ
อ่ะให้พี่ต้อมมองกับพี่ต้อมแล้ว
ไฟมันบางนะ
เปิดยังไงวะ เหมาะเลย ขอบคุณครับเซรามูน
แล้วเราให้อะไรไปกัน
ให้ความร่วม
ให้ใจยังไม่พอละ
อันเนี้ย กูซื้อของกูมาแล้ว
อ้าว ไม่มีใครฟังกูเลย
ของตัวเอง ออโต้
เอาอันนี้หลบก่อนดี
สุกี้บาร์บีคิว
เออ
ที่
จะได้กินที่บ้านบ้าง
อ่าปิ้งได้ด้วยแล้วก็ เฮ้ยดีใจได้ของขวัญนั้น เลือกเอง
เนมเปลี่ยนถือหน่อยดิปวดแขน สลับสลับ
เนี่ย ปิ้งก็ได้หมูกระทะได้แล้วก็ชาบูได้ ออโต้
โอ้ตรงตรงกล้องตรง
ติดต่อได้นะครับ
ผมทรงดีมากเพราะว่ายังไม่ได้สระ
ยังไม่ได้สระเลยอะ ทำเลยไหม
ทำเลยไหมเจนนี่ไปซื้อหมูมาดิ
ทำเลยไหม
ตอนนี้เลยเหรอ เอ้ยพี่แหม่มมี
ที่บ้านมีอืมนี่น่ารัก
พี่แหม่มครับ
ที่บ้านมี
นี่ไง
ซื้อหมูสามชั้นให้หน่อยครับ
หมูอยู่นี่ ที่บ้าน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
จะปิ้งย่างแล้ว
เอา
เบฟเบฟเรียกว่าเบฟ
เขาบอกว่าตั้งได้ก็ดีเวียนหัว
ระวังระวังอย่าอย่าระวังล้มระวังล้ม
เออ ก็จริงอ่ะ
อะไรนะ
ตั้งกล้อง
ระวังล้ม
นั่นก็เฮียยังเดินไม่หยุดเลยเฮียนั่งหน่อยไหม
ออโต้ครับ เดี๋ยวลองลองใช้ดูว่าได้เปล่า
เฮ้ยเรา Merry Christmas ยังเนี่ย
ลองไป
เราได้มืออะไร
อะไรอ่ะ
ออโต้
แม่แม่นี่หมูเป็นอะไรอ่ะ
เทสเหรอ
ลินต้องเติมเหรอ เติมแป้ง ทำไมกลัวอะไรวะไม่เป็นไร ไม่สาระ ใครครับไปเล่นข้างถนนเลยครับ
เสียงไอ้เนี่ยมันนั่นสุดอะ
ใครครับเล่นข้างถนน บอกมันหยุดพูด
สายสั้นเหรอ
ใช่ใช่
เสียบเข้าไปลึกๆหน่อย
เออได้
โอเค
สบายมากแล้วก็เปิด
เออ เปิด แล้วเราเอามือ เอามือทิ่มลงไปเลย
ตอนนี้ฉันไม่เห็นหน้ากล้องเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ
เฮ้ยร้อนจริงด้วย
ก็ซื้อเตามาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ร้อนอ่ะ
โอ๊
เอ้
ย
ย โอ้ยโอ้ย
พังละ
โอ้ยโอ้ย
พังแล้วร้านยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ละ แอนฮึบ
อุ้ยร้อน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 
เดี๋ยวทำบาร์บีคิวกินบ้าน
ไม่ แต่ยังไม่ได้ทำเนาะถูกไหม
ยังไม่ทำว่านี่มีซื้อหมู
จะ test เฉยๆใช่ไหม
Test test work ปิดกัน
ไว้ข้างบนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวร้อน
ข้างบนอย่าไหม้ต้องครับ
ไม่ไม่หรอก มันเพิ่งเปิดแป๊บเดียว
ใคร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 ไปวางไว้ของใครก็วาง
อ่ะถือกล้องเองไหม
ได้ ก็ อืม อันนี้ร้านร้านไหนครับนะครับ ไม่เห็นโลโก้เลย
ไฟสว่างมาก
ไฟสว่างมากเลย
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
อ่ะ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 
อื้อหือ สะดุดเครื่องมือช่างแล้ว
เครปคาเฟ่ เชิญนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านนี้
ใช่ครับ ปีปีใหม่น่าจะเสร็จหมดแล้ว วันนี้เพิ่งย้ายของมาวันแรก ก็ รบกวนเรียนเชิญมาที่ร้านนะครับ
ว่างก็มาครับ Grab ได้ด้วยเนาะ
อ่ะ
แบบ take take home take away
อ่าฮะแต่ถ้ามากินที่ร้านก็จะอร่อยกว่า
งั้นฝากร้านใหม่เพื่อนด้วยนะครับ Merry Christmas ทุกคนนะครับ
แล้วมุมตกแต่งร้าน ที่ต้องถ่ายรูป เป๊กเขามาเป็นคนมาจัดเองนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันมุมไหน
อ่า <laughs> ก็ เดี๋ยวไป อ๋อ อยู่กับเพื่อนสร้างของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันครับบ๊ายบาย อ๋อปิดให้หน่อย
หยุดนี่ คน
เดี๋ยวไม่มาจบเลย yes จบตรงนี้